เครื่องมันเล็กเครื่องมันเล็กเสร็จแล้วนะ
โอเค โอ้โล่งจัด
ลืม
ล้านหนึ่งพัน
เฮ้ย
โรงฆ่าสัตว์
เกมฟรีขโมย
ที่เหม็นเน่า เฮ้ย สวัสดี
ล็อกเครื่องวะ
ล็อกเหรอไม่ล็อกนะ
ล็อกล็อก เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไม่รู้วะ อะไรวะเฮ้ยมาแล้วเดอะเนิร์ดเดอะเนิร์ดเดอะเนิร์ด
เนี่ยตาผมดี
มานู่นแล้วเป็นตัวเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของแท้วะ
จุกโชว์หน่อยดิ
มาดิ
จุกโชว์หน่อยดิต้องจุกโชว์แล้ว ตัวนี้เป็นไงบ้างอะตึงปะ
ยกไป ไม่ตึงไม่ตึง
ไม่ตึงหรอ เอาวะเอาวะ หาว่าเขาไม่ตึงนะ ตัวนี้มันเล่นยากเอาเรื่องอยู่นะ ส่วนกระแสทารา ปั่นอยู่ข้างบ้านเล็กอะ ตอนเนี้ย ตอนนี้โจ๊กอยู่ไหน
ใช่โจโย่
ปั่นไฟให้ โอ้เรียบร้อย
เป็นคนหนึ่งเครื่องครับ
เดี๋ยวมาช่วยมาช่วย มีดิ้นฮุกนะ บ้านใหญ่
ทิ้งไปข้อกหมูแล้ว
บ้านใหญ่
มามาช่วยได้
หันกลับมาแน่นอนอ่ะ ไม่กลับหรอหิวปะ
ฮิวฮิว หนึ่งคนหนึ่งเครื่องไม่เท่าไหร่นะตัวนี้กูวิ่งติดเฉยๆเมื่อกี้
เอ้ยเรื่องวะนี่ตีเพื่อนมาแล้วหนึ่งจังหวะ มีรูนด้วยมั้งอะ
ตัวนี้บิงสั้นอยู่นะ แต่ส่วนกระแสได้ เล่นมุมมุมเอาอะเอ้ยเขาใครเข้าตู้วะ
เข้าประตูวะ โอ้เรียบร้อยก็เอาเรื่องอยู่นะมีรูนด้วย
รอ ลบเป็นผักเป็นปลาไอ้เชี่ย
เฮ้ยข้างบ้านข้างบ้านเล็กจะเสร็จแล้วอ่ะ เดี๋ยวดึงเอาไปให้ มาปั่นต่อให้หน่อยดิ
ไปละ
ไล่แล้วไล่แล้ว ดูอยู่
โอเคเดี๋ยวทิ้งให้ ไม่ใช่หัวเพื่อน ไม่บอก จะไปให้มึงฮิวเองเลยแค่สวยงาม
เออ ตัวนี้ใจร้อนนะใจร้อนนะ
เครื่องมันเล็กเครื่องมันเล็กเสร็จแล้วนะ
โอเค กำลังลากไป ไม้หมู
กล่องมาทีไรกูไม่ใช้หรอกไอ้เหี้ย
โอ้บิงติดบิงติด ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่เด้อ
เจอใครไม่รู้
เอ้ยอย่าลากมาดิปั่นไฟอยู่ขวามืออะ
ไม่ลากไม่ลากไม่ลาก กลับไปแล้ว อุ้ยใจเย็น ได้อยู่ได้อยู่ข้างบ้านใหญ่ โอ้โล่งจัด
รูนปะวะรูนหารูนดิ
พยายามอยู่ พันหนึ่งพัน อุ้ยเกับโดน กำลังไปเครื่องเสร็จนะ ไม่เอาแล้วมั้งเนี่ย ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ทิ้งนะทิ้งนะ
กูเอากู
ตัวนี้ต้อง ตัวนี้มันสวนกระแสไม่ได้นะตัวนี้แบบฉีกยาวๆเลยห้ามสวนกระแสเลย เอาบิงสั้นนะ บอกไว้ก่อน
โอ้โหไอ้เหี้ยหลอดไฟ
โอ้อะไรวะ จุกตั้งนาน
กูเจ็บไง
อะไรก่อนครับ โอ้ ไปทางไหนอ่ะ
ไปบ้านใหญ่
มาทางนี้ด้วย
ตอนนี้ไม่เห็นละ
จูอยู่จูอยู่โอ้เราเพื่อนอยู่นี้หมดเลย
เนี่ยกูต้องมาตายเครื่องสุดท้ายอีกแล้ว
เพื่อนอยู่นี้หมดเลย
อ่าฮะ
เดี๋ยวไปช่วยได้อยู่
ตายเครื่องสุดท้ายมีคนมาช่วยเราไหมกะ
มันเจ็บไม่ใช่เหรอ มันกลับไปอ่ะ
เออ
ช่วยได้ปะ
จะตาย
ช่วยได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมไปช่วยแล้ว
โอ้เพื่อนอย่างนี้เลยเหรอ
เอาอย่างนั้นเลย เฮ้ยมาบ้านใหญ่เมื่อกี้ได้นะตรง เดี๋ยวนี่นี่นี่เครื่องปั่นไฟเครื่องปั่นไฟ ตรงไปไป มีรูนด้วย รูนก็ยังหาไม่เจอแต่ปั่นไฟจะเสร็จละ ไล่เพื่อนอยู่ สวย ลุมปั่นเครื่องนี้เลย
แอบว่ะต้องแอบว่ะน้องๆมาแล้ว
ปั่นเลยปั่นเลยเดี๋ยวไปช่วยให้ เดี๋ยวลากให้นะ ไปแล้วนะไปเครื่องปั่นไฟนะ เอ๊ะสุดท้ายแล้วเหรอ ไล่ใครอ่ะ
เพื่อนเนาะ
ไล่เพื่อนไล่เพื่อน
เพื่อนฉีกออกดิอย่าปั่นเครื่องนี้ว่ะ
เพื่อนสตันเพื่อนฉีกไปแล้วไม้หมู เพื่อนกลับมาเพื่อนกลับมา
ก็กลับมาไอ้ชิบหาย อ้าวยังไงบิงติดแล้วมันยังไง แล้วมันยังไง
รอดมันนะรอดมันนะ ยังอยู่ยังอยู่ โอ้โห ยิงติด ไม่เอาไม่เอา เพื่อนมันจะเสร็จอยู่แล้วอ่ะ
เพื่อน
กลับมา
อ่าเรียบร้อยกูโดนเปิดตู้
อ่ะเรียบร้อย
แทงหลังมันก็หมดแล้วด้วย ไว้บล็อกไว้บล็อกไว้บล็อกไว้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หลุดไปนะหลุดนะพับดิเพื่อนไม่พับอ่ะ
โอ้
โอ
โห้
เพื่อนไม่พับไม้อ่ะ
ไม่เป็นงานว่ะ ตายเครื่องสุดท้ายอีกแล้วโอ้ เชี่ยอะไรกับเครื่องสุดท้ายวะ
เพื่อนไม่พับไม้อ่ะเมื่อกี้ โอ้แล้วเพื่อนเปิดประตูเลย ไม่รอดจังหวะนี้ มันแขวนไหนวะ แขวนข้างนอกเนี่ยเลย
ดีมึง ชีวิตชุดโคตรเท่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวช่วยเองเดี๋ยวช่วยเอง
มีชุด
เดี๋ยวช่วยเองเดี๋ยวช่วยเองไม่ได้หก
ฉี่แล้วมีกระเป๋าอีกอะ
ไปเลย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  แล้วเพื่อนเปิดประตูเลย
อืม เฮ้ยผม ไม่เปลี่ยน
อืม น่าจะรอดอยู่ ถ้าเมื่อกี้เพื่อนพับม้าน่าจะได้อยู่นะเดี๋ยวแล้วมัน เพื่อนไม่พับอ่ะเพื่อนวิ่งแบบวิ่งอย่างเดียวเลย
สีผมมันสลับกัน
หาไม่เจอแล้วเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไล่ใครก็ไม่รู้
ชุดผิดชุดว่ะ
แล้ว
จริงมันต้องเป็นชุดนี้เนี่ย ไปซื้อกระโปรงใส่มันเฉยเลย
เรื่องประจ
เล่นไม่